นาทีระทึกสามสาวเซ็กซี่ปีนตึกหนีการจับกุม เห็นเพื่อนใจกล้ากระโดดลงไปก้นกระแทกเจ็บ อีกสองคนรีบถอยกลับอย่างไว ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูคลิปที่ถูกแชร์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจนะคะ เมื่อมีสามสาวเซ็กซี่พากันปีนตึกหนีออกมาทางหน้าต่างชั้นสองของร้านสปาแห่งหนึ่ง หลังคนที่หนึ่งนั้นตัดสินใจกระโดดลงมาจากคอมเพรสเซอร์แอร์จนก้นกระแทกพื้นอย่างจัง และมีอาการเจ็บปวดจนลุกไม่ขึ้น เพื่อนของเธออีกสองคนก็เกิดการหวาดกลัว รีบพากันถอยหลังปีนกลับเข้าไปยังหน้าต่างดังเดิม โดยไม่หันกลับมามองเพื่อน สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนจำนวนมากในบริเวณนั้น ที่พากันไปยืนมุงดู เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนเฮลสตรีทอีสต์ในเขตนอร์ทพอยต์ของฮ่องกง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทีมปฏิบัติการพิเศษได้ลงพื้นที่เข้าปราบปรามการค้าประเวณีที่ผิดกฎหมาย หญิงสาวเซ็กซี่ผู้ต้องสงสัยจึงพากันหนีการจับกุมดังกล่าวที่ปรากฏในคลิป อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมตัวหญิงค้าประเวณีได้เจ็ดคน ซึ่งมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี หก คน มาจากจีน และอีกหนึ่งคนอาศัยอยู่ในฮ่องกงโดยจำนวนหญิงทั้งหมดที่ถูกจับกุม รวมถึงหญิงสาวเซ็กซี่สามคนที่พยายามจะปีนตึกหลบหนี พวกเธอถูกควบคุมตัวและสอบสวนฐานต้องสงสัย ละเมิดเงื่อนไขการเข้าอยู่อาศัย และประกอบการค้าประเวณีอย่างผิดกฎหมาย โดยหญิงสาวที่ตกลงมาที่พื้น ภายหลังจากถูกควบคุมตัวไม่มีรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเธอ รวมทั้งไม่ทราบว่าเธอได้รับการตรวจเช็คเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลหรือไม่ภายหลังจากคลิปเหตุการณ์ชวนระทึกดังกล่าวถูกแชร์ไปบนโลกออนไลน์ ก็ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นวงกว้าง และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ หลายคนมองว่าหญิงสาวที่กระโดดลงมานั้น น่าจะได้รับอันตราย อาการบาดเจ็บของเธอดูเหมือนจะร้ายแรงไม่น้อย อาจจะมีกระดูกหักได้เลยทีเดียว ในขณะที่บางคนก็ตำหนิกลุ่มคนจำนวนมากที่พากันไปยืนดูและถ่ายคลิปแต่ไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวที่บาดเจ็บเลยสักคน โดยก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตำรวจฮ่องกงก็ได้เข้าปฏิบัติการลักษณะเดียวกันที่บริเวณย่านจิมซาจุย ทำให้มีคลิปของหญิงสาวผมบลอนด์แต่งชุดนอนสีขาวเซ็กซี่ ปีนตึกสุดหวาดเสียวหนีการจับกุมถูกแชร์จนเป็นไวรัล ซึ่งต่อมามีการเปิดเผยว่าสาวเซ็กซี่รายดังกล่าวเป็นชาวไทยวัย สามสิบ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ